สวัสดีครับผม คลิปนี้สิมารีวิวตาข่ายเพนียดเนาะครับเนาะ นี่ตาข่ายใส่คันฟาดเพนียดครับ ผมมีขายเลยครับเด้อ นี่ผมสานเองครับ นี่ ทีมนั่งสานครับ เพื่อท่านใดสนใจครับ ตาข่ายงามๆครับ นี่ตากำลังงามเลยครับ นี่ครับ ผมขายอยู่ 100 พร้อมส่งเลยครับนี่ 100 พร้อมส่งเลยครับนี่ บ่แพงหรอกครับนี่ สานให้ครับ ผมสิสานทั้งหมด 17 ตาเลยครับเด้อ ความยาว นี่ครับ ความยาวก็พอดีนะครับ พอดีนี่ครับ ถ้าท่านใดอยากได้ยาวกว่านี้ก็แจ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ตาข่ายผมสิมีแขเลยครับ นี่ครับแข ผมเอาแขให้อยู่สองช่องครับ นี่ แขนี่ เฮาเอาแขเพื่อที่มันสิได้เป็นถุงครับ เวลาเราใส่ไปแล้วมันสิได้เป็นถุงครับ เป็นถุงแบบนูนๆขึ้นครับ เวลานกติดมันก็สิเป็นถุงพอดีห่อมัน มันก็สิบ่ค่อยเจ็บครับ ผมใส่เป็นด้ายลังหกครับ ท่านใดสนใจครับ เพื่อมีท่านใดสนใจเนาะ เดี๋ยวคลิป สิมีคลิปหนึ่งอยู่ครับ ผมสิเฮ็ดวิธีการใส่ว่าเอาตาข่ายนี่ใส่คันฟาดแบบใดครับ เพื่อท่านใดยังบ่เคยใส่เนาะ ใส่บ่เป็นจั่งซี้ ถ้าอาจารย์ท่านใดใส่เป็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งครับ ติดไว้ติดตามครับผมว่าผมสิใส่คันฟาดแบบใดครับ เอาใส่แบบใดเนาะ นี่ครับ มันก็สิขึ้นเป็นจอมแบบนี้ครับ นี่ครับ สานให้ความยาวกำลังพอดีเลยครับ ผมก็บ่ได้วัดเนาะครับ แต่ว่าผมกะเอาครับ 17 ตาครับ นี่ก็ถือว่ายาวอยู่นะครับ กำลังงามเลยครับพี่น้อง เพื่อมีท่านใดสนใจเนาะ นี่ครับ จั่งใดก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ตาข่ายครับ มีจำหน่ายครับ เดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับผม จั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตามไว้แหน่เด้อครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปใส่คันฟาดให้เบิ่งครับ คลิปนี้ก็โอเคครับผม สวัสดีครับ